สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พอพอกับสองน้องแคทคือเก้าพี่น้อง ก่อนอื่นเบิดก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเด้อเนาะ บ่ว่าสิเป็นในบ้านหรือว่า ต่างประเทศหรือว่าฝั่งไทยเนาะ ที่อุดหนุนแตงโมและก็ข้าวโพดซอยเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเด้อ นะพี่น้อง อันนี้ก็มีคุณพี่คนสวยเพิ่นซื้อข้าวโพดเพิ่นว่าให้ไผก็ได้เลยเฮาเลยขอ ขอเอาเนาะ สิไปให้ย่าเฒ่า มาข้าวโพดพี่น้อง ไปให้ย่าเฒ่าอยู่บ้านอาจารย์นั่นแหละพวกเฮาไปถ่ายคลิปเมื่อวานนี่แหละอันนี้มกปลา แม่แม่ดำมุก เฒ่าแม่มุกเดี๋ยวสิเอาไปให้มกปลาแต่แตงโมนะเฮาปีนเอาในสวนเนาะเฮาสิเอาไปให้เพิ่นไปพี่น้อง ไปส่ง ให้ย่าก่อน ย่าเฒ่าพี่น้องเอ้ย หลายคนก็ถามมาว่า อายุเพิ่นจักปีแล้ว ก็สิประมาณเก้าสิบกว่าๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหมออยากร้อยเลยได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็มีอายุหลายเด้เนาะ หมออยากฮอดร้อยปีแล้วแหละ ลูกเต้าน่ะหลายคนอยู่พี่น้องแต่ว่าไผก็ไปเป็นครอบไผครัวมันอะไรก็ อยู่แบบนั้นแหละเนาะ ก็เพิ่นก็ เม่นกันเข้ามาว่าคือบ่หับย่ามาอยู่นำ มันหับมาอยู่นำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยลูกเต้าเขาเจ้าก็มี อีกอย่างเฮาก็บ่ได้อยู่นำกันกับพ่อเลยเนาะ พ่อของเฮาน่ะ จักอยู่ไสจักเอาเมียอยู่ปักเซ่เนาะ อัน เอฟ ซี เพิ่นสิเห็นอยู่ดอกหาเอารูปลงนะ เพิ่นเอาเมียอยู่ปักเซ่เอาเมียอยู่ปักเซ่ก็ได้ลูกสองคนลูกสาวผู้หนึ่งลูกชายผู้หนึ่ง ก็เนาะอยู่ตามมีตามเกิดอะไรพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆว่าสั้นๆเนาะให้เราอยู่ตามมีตามเกิดลูกเต้าเราก็หลายเนาะเฮาก็เป็นแค่หลาน หลานก็แบบ เฮาอยากไปก็ได้บ่อยากไปก็ได้เพราะว่า พ่อก็บ่ได้เลี้ยงเฮาเนาะแต่ว่าเฮาก็ไปส่งแนวอยู่แนวกินไปเรื่อยๆเฮามีหยังเฮาก็เอาไปให้กินเนาะเฮ็ดเอาบุญไปพี่น้องไปนำกันเฝ้าไปเฝ้ามาเฮ็ดเวียก มาฮอดแล้วพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่คนสวย ทางฝั่งไทยเนาะที่ซื้อข้าวโพดซอยเฮาก็สิเอามาให้ย่าเฒ่าก็ได้บุญได้กุศลนำกัน เราอยู่กับหลานสาวพี่น้อง หลานสาวมาแต่กรุงเทพ มาอยู่นำ
เจ้าน่ะสิไปขายจังก็ บอก
อย่าแหลนมาหากูกูบ่ได้ยังมาหาอี
ว่าแต่ปากซองบอก
บ่บ่บ่ได้มาแต่ปักช่องแล้วมาแต่บ้านนี่แหละ
ที่ตะกร้าน่ะไปหลอกขายยังก็
ลงไปเอาหน่อยไหม
ขายบ่
มันหลายอยู่
จะมาก็ไป
ก็มาผู้เดียวนี่เด้
บ่ห้ามได้ค่ะ
ทำอยู่น้ำพอมันเอาไปให้แม่พ้องพามาสุญากินไว้
ยังอีกเลย
เอาไป
สั่งบ่บอกว่าสิมา
กูว่าสิโทรอยู่ได้พ้อง
ถ้าทักเอาขึ้นมาทีเดียวเลยเด้ ถ้าเอามาหลายเขาก็ไปแบ่งกันแบ่งให้เขาเอาเล่นแล้วก็แบ่งให้มียายทรายอยู่บ้านเขาบอก
พาหมักมูนเอามาให้เราปั้นก่อน
แล้วไอ เอ้ามันไปกินนะใช่นี่นะ
กูจอ
เนี่ยบอกเลย
ไอ้กันแล้วกินโลดกินกับข้าวของหวานบางครั้งนะบ่ได้นอนเมื่อคืนปิ้นหมักโม่เมื่อวานนี่เมื่อแม่เมื่อนะ พากันลงไปปิ้นหมักโม่ขึ้นมาผ่า หมักโม่สองหน่วยมันบ่ทันได้สุก หากะปิดอันนี้
มันสิบคุณเอเล่ป้านอีหยังเขาบอกนี่
ของเครื่องหลาย มะกะโพด ต้มสุยากินเด้อ
บอกแล้ว เรือตกมาแล้ว
โอ้ย
ตกมาแล้ว
บ่ได้ผีบ้าได้กูว่ะ เอาหมากดิบมาให้เราได้กู
สิบอกกับข้าวก็บอกว่าเออมื้อนี้กูสิเมื่อหามึงเด้อ
เอามึงว่ามึงสิแสดหากู
โทรศัพท์แบตเบิดหั่นนะฮะก็ขึ้นมาเปิดหยองๆอยู่นะ เมื่อคืนนี่บริษัทโทรศัพท์ไว้อยากนอนแฮง เต้าก็สิเบิดพอเต้าเลย
ไอ้กู
ใส่หมกพริกทอด เราถากินอยู่
ใส่บ่ เราบ่ได้ใส่บักพริกได
เอา
ใส่เผ็ด
ยมไปยมไปไหนนาง
เออมานั่งกินอยู่นี่แล้ว
แต่บ่กินน้ำเฮาบ่
กี่ เนี่ย
ไปนั่งกินอยู่พุ่น
ไปเอาเท่ากับแม่ไปเล่นน้ำลุงลุงเพิ่นไปปั่นมันอยู่นะฮะเขาจะปั่นมันไปเล่นนะได้ว่าลุงเฮ็ดเวียกอยู่เล่นน้ำลุงเล่นน้ำลุง
อืม ตากแดดอยู่ฮะเด้ปั่นมันตากแดดอยู่ฮะ
อืมป้าเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ เล่นน้ำป้าน้ำลุงเพิ่นว่าอยากแหว
เอาไปอีพองต้มนี่ เอาไว้ข้าวโพดนี่
ป้าดเอเละอยู่บ้านบ่มีหัวหน้าเอาน้ำไม่ใส่ใส่
พอแล้ว
จ้างไปเล่นไปเข้าใจยังไงเลยผมว่าใส่แล้วเนาะก็ใส่หัว มันบ่มีน้ำซุป กินยังอีกเลยบ่มี
หลับเท่า
จ้างจะซีมาดูกันครับ จ้างบ่
มึงหลับใส่ยังพอง
กัดจะกบจะบ่กินกบบ่
กิน
มา
เพื่อมากันเดียวบวง
เอานี่
บอกินโลด
เอานี่ ขนาดกับหม้อออกใส่ผ้าขาวนะ
เอา
ใส่กับกิโล
กินโลด กินโลด
มันใส่บางทีลงไปอย่างเอเล่อยู่บ้านนี่น้ำมันหน่อยโพด เพื่อตอนแรกเขาใส่น้ำบักลายหนึ่ง ข้าวมันเยอะป่ะ
เนี่ยโอ้ยถ้ามันเยอะ กินตัวนี้มันเบิดก่อนลูกเอาเมียนผ่ามือใหม่ อย่ากินลายมันสิเป็นไอ
เห็นมันกระดูกหมูเรืออยู่ในตู้เย็นก็เลยอวยมันสดนี่
กินบ่
มันบ่เป็นตาแสบบ่
กูซีมอยู่นัวอยู่แซ่บอยู่
มันไปจะกินมังห้อยบาดนี่
อืม
บ่ได้แล้วดอกเฮานี่
หนาน <laughs> โอ้ย
เบิ่งมือนี่มือ
สดหลายๆยังไม่แห้ง
นั่งลงอีละ
อย่าซ้อนความป้านะป้าเตะเอาได้นี่ เมื่อบ่เมื่อน้ำป่า เมื่อบ่เมื่อน้ำป่านะ
ถ้าเกิดมันจะเมื่อ ถ้าไปถาไปถาเขาอยู่หาเขาจะลงไปเป็นคนลงน้ำมาให้ เอาละ
เออลงไปพร้อมกันโลดคะแนนนะมันจำได้ลบมา
เราจะไปเอาให้ไปคนลงไหน เราเห็นมันเห็นโอนทำไมคุณมาท่านของหัน สิได้หายอยู่แล้ว
ว่าสิมาแต่เฮิงมาได้พอบังคับมาโหลดไป โหลดคันแดงนะผาท้ากระแจบ่เห็น อีโตดกูนะ
มึงอ้าวอีร้อยแต่สิได้บอกโม
มันกูดนี่นะนี่
เราบ่มี เราบ่มีน้ำโหด
อืม
ได้เราตาย
น้ำน้องอันนี้
แต่ดำน้องเขาเล่ได้เราตาย
กะชื่อชื่อจักดูดใส่อืม
เราบ่มีน้ำมันเราขี้ขาดน้ำมันอีก
อืม
ทั้งมันเผาทั้งเงินมะขวดินเฮาเฮาจะบ่ได้แน่เลยเนาะมะขวดินเฮาเนี่ยวะ
บ่กินบ่
กินโลดเจ้านะ กินไรกับพิษได้พะยากินอะไรกับโอหอนบ่ได้นอนได้อันนี้หักกูกิน
นี่ยัง เท่านี้
อืม บ่ได้พิษกรรมหักพิษพะยา หักกิน
เฮาก็ว่ามันผิดกรรมเลยเฮาได้อีร้อยออกมาได้จักเดือนเฮาก็สแตกโลดเท่า
นั่งผิด
บ่เห็นเป็นอีกค่ะ
เออสดนะอีพองแหละอันนี้มันบ่ได้ใส่หมักพริกให้เจ้าเฮาบ่กิน
บรรยากาศนะเราบ่ได้สอนได้ละมาค่ะ แค่ซักใจเพิ่นโลดเรา
อันนี้อีพองบ่ได้ใส่หมักพริกให้เจ้าเฮาบ่กินเฮาสดนะอีพองต้องมีหมักพริก เฮาสิให้มันไปเอาให้อยู่ กินโลดเจ้านะ ระวังก้างเด้อมุกปลาอีแม่มุก
มึงดู
ถ้าว่ามันอยากจาง
มึงดูจะซ้อนมันเห็ดนะมึงดูบาด มันฮุบอยู่หัวเฮาพี่
ฮะ บ่มันบ่กินดอกอีพองนะ
กินโลด กินดาบเท้ากับพ่อนะ
อืม
อีน้อยนะกินบ่เป็น
กินบ่ร้อยละหนึ่งปลานี่ร้อย กินบ่หนึ่งปลานี่
บ่ บ่อยากกิน
ให้พองไปเอาเท้าให้ป้าเอาไว้ เอาไว้
แต่พอสิพาเอามายังเด็ดแดดๆนะก็ได้
บอกมัน
เห็นแม่นั่นเหรอ
อะไรมากระโพดเตงแสบักละลายหนึ่ง
ข้าวเจียว
มาแรงเตงก็อยากไปทางใหม่แล้ววะเฮ้ย
มือถ้ามีอยากได้ไปขายแต่บอกเด้อจะไปเอาหายเท่า
เดี๋ยวเอาใส่กระตากูนี่พอง เอาใส่กระตากู <laughs> งานในห้องไงเนี่ยเด้อ
มันเหมันบ่ร้าย
ฮะ
ไอ้มันบ่ร้าย
ปฏิไปเอาเต็มกระตานี่เนาะเว้ย
อยู่ลุ่มพวกให้จะเต็มกระตา เขาแค่แบบนี้เด้อเพราะมันจากกระตากูนี่เด้อ
เออมึงกลับไปเอาอยู่ลุมมันเต็มกระตา
ไปกับไพ่จะเอาอีร้อยมันไปนำเขาก็บ่ได้เอามันไปนำเขาบ่อยากพามันหล่อลงทางหลุม
<laughs> ปฏิไปเอาเต็มกระตาไปเอาเต็มกระตานี่โหสมงหูได้พอง มึงว่ามันน้อยบอกกระตากูนี่ ฮะ เท่าให้มันไปเอาเท่าให้ ระวังกลางเด้อ
เขาจะมาแชทมาบอกเฮาก่อนรวมมา
แซ่บบ่แซ่บอยู่มุกปลาน่ะ เฮาว่ามันอยากจางอยู่
อยากจ้างมันนัว
เรากินเค็มไหน สำหรับเฮาในเฮาว่าพอดีมันเค็มเหรอแล้วน่ะบ่ได้เค็มไหน
เฮาผู้กินเค็มนี่ครับว่ามันอยากจางเฮาอ่ะ
อืม
แต่เจ้าว่าเจ้านี่กินเค็มกว่าเฮากินเห็นไหม
อืม
จำนี่เฮาว่าอันนี้อะไรได้นี่
เออยังอยากจางอยู่หลับเท่ามึง
น่ะ แสดงว่าเจ้ากับ
ร้อยมากระโพดใหม่ละร้อย
เจ้ากับยายเฒ่านี่เขากันได้
มันก็ใหม่ก่อนสุกแล้วเนาะสุกกูเบิ่งคักว่ะ
เนี่ยไฟมันแห้ง
เดี๋ยวแต่อีร้อยกินแม่นกูกิน
เขาไอ้หัวเจ้าก่อนเนี่ยนี่เจ้ามือก็สิเขามาเละในเพื่อน ก็พูดเพนร้ายเด้
มันก็โพดรายการปิดไว้แล้วคันบ่เฮิงพวกบัด ปิดมานี้ขายได้
ปลูก ปลูกเป็นสูตรบ่
เออ
ข้าวอยู่หอยนะ
บ่ได้ปลูกเทื่อเดียว
ของเขา
โตสองไห้นั่นปลูกน้ำรังอีกเครื่องเติบอยู่
ข้าวต้มมาขายหน่วยละเจ็ดพันกีบ ยังหมูกะซื้อกิน เมื่อหงายก็ซื้องานบันเทิงซื้อให้ร้อย มาทำเลยนะมาเจ็ดพัน ช่วงหน้าเขาอันอันนั้นได้ลูกตะกี้โตน่ะมาขายให้เซ็ก เซ็กฮัลโหล ก็ได้ละแบบ
เนี่ยลาบก็ได้กิน
อืม จะนานฮะเนี่ยมาให้น้องกินเองนะ <laughs> ใกล้จะใกล้มือจะปิดปกโพดอีกแล้วเออน้องเด้อ
มากอกนี่เนาะลอย
อยู่ระวังได้ละเทียงแต่ระวังเก่านะบ่
ลงไปปลูกอยู่พุ่น ลงไปปลูกอยู่ด้านละสาว ในในหน้าน่ะน้ำน้องมันบก
เออ น่าละเช้าอยู่ทางไหน
แคมโรงเรียนนะโมงแคมพิภาษา
โรงเรียนนะโม
ทางลงที่สว่างแคมพิภาษา อิ่มเลย
ไป
หากว่าหิวแห้งแท้ๆ
เท่าน่ะลาดเท่าน่ะถ้วยหนึ่งก็เบิดเดียว